สวัสดีครับก็ ไปกันต่อนะครับผม ก็ วันนี้หลังจาก มาถึงโคกลอยนะครับ ผมก็ มาต่อที่พังงา พาคุณแม่มาเที่ยวบ้านพี่สาว <laughs> 2 เดือนแล้วนะรอบ2 เดือน นะเนี่ยแวะส่องบ้านพี่สาว มานั่งพอตะแกแม่ผมนะ88 ปีที่คุยเรื่อยๆนะ ผมก็ แกได้ออกจากบ้านบ้างนะแม่ผมเป็นสายชอบเที่ยวนะฮะ นิดหน่อยก็ยังดี มานั่งคุยบ้านพี่สาวนิดหน่อยที่พังงา ผมก็ขับรถจากภูเก็ตเนี่ยตะลอนตะลอน <coughs> มาถึง พังงาไม่มีเหตุผลอะไรมาก ก็
ขับต่อไปบนถนนเทศบาลบำรุงอีกสองกิโลเมตร
ความสุขเล็กๆน้อยๆของ ตัวเอง ของครอบครัว <coughs> ของคุณแม่ คือแม่ผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่พาไปไหน ก็คนอื่นไม่ได้พาไปไหนหรอกเพราะก็ นะแต่ละคนก็มีภาระผูกพัน ผมก็ภาระผูกพันก็คือเนี่ยอย่างน้อยคือ มาที่บ้านแล้วพาแกไปแม่ผมเป็นสายชอบเดินทางชอบเที่ยวนะครับ ชอบเที่ยวหมายถึงก็ ไปโน่นไปนี่บ้างเนี่ยชอบนั่งรถก็นั่งรถคุยกันไป มาถึงพังงาจากโคกลอยพังงา40 กว่ากิโลนะครับนั่งรถกันมา มาถึงก็พี่สาวขายข้าวแกงอยู่พังงาแกก็ได้นั่งคุยนั่ง ปลาปลาปลากันไป นะ สักผมก็ให้แกอยู่กับพี่สาว2-3 ชั่วโมงพอได้คุยหายคิดถึงของแกไป นะ เราก็ต้องไปหาสถานที่เที่ยวก็มาผมก็วนนะที่ผมมาพังงาเนี่ยผมก็วนไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี่ในวันนี้ก็ไปหาที่เที่ยวตามสภาพ อย่างน้อยๆคือแม่ผมได้คุยผมก็มารับอีกทีหนึ่งตอน กี่โมงก็ว่าไป นะ2-3 ชั่วโมงโดยเฉลี่ย แม่ผมสบายใจแล้วพากลับบ้านที่โคกลอยก็ นะมีความสุขแล้วครับ1 วันชีวิตของคน สูงอายุสูงวัยอะไรต่างๆ ตามนั้นเลย ง่ายๆ เราก็พยายามหาสถานที่เรื่อยๆผมไม่ได้เจาะจงนะหาสถานที่ก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันไปเรื่อยๆกันนั่นเอง คลิปของผมว่าคุยกันก็คือไลฟ์สไตล์วิถีชีวิต นะครับ ผมชอบนอนในรถ นะครับวิถีชีวิตช่วงมีเงิน ผมก็ไปเที่ยวที่ไม่เคยไป ต่างๆจังหวัดหน่อยอยากออกไปเรื่อยๆครับแล้วก็ช่วงที่มีเงินนะ มีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ได้ก็ไปกันเรื่อยๆ ช่วงไหนไม่มีเงินก็เอาตามมีตามเกิดคือวิถีชีวิตอะ วันนี้ไปไหนวันนี้ทำอะไรก็ตะลอนตะลอนกันไปเรื่อยตามสภาพแล้วกันเอาอย่างนั้นแล้วกัน นะใครที่โอเคก็ติดตามชมกันใครที่ไม่โอเคก็ไม่ว่ากัน ตะลอนหาที่เที่ยวลงนะครับลงให้ดูกันเรื่อยๆการทำ YouTube ไม่สนุกครับยากยากมากแต่ก็เราต้องทำนะเป็น วิถี slow life ของผมไปแล้วนะครับวิถีชีวิตไปแล้ว โอเคเดี๋ยวไปต่อไปวันนี้ผม หาพื้นที่ใกล้ๆแหละครับไม่ไปไกลจากที่บ้านพิสามารถ ก็ไปวนๆดูท่าเรืออะไรต่างๆนะเอามาประกอบอย่างน้อยๆคือ เดินทางเห็นเส้นทางก็จะเปิดเส้นทางที่เห็นมากขึ้น นะครับไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ก็เนี่ย ปัจจัยก็มาไปเรื่อยๆแล้วเดินทางกันเรื่อยๆ โอเคผมรู้สึกจะผมเห็นบริเวณใกล้ๆอยู่บริเวณรัศมี10 กิโลเมตรเนี่ย มันมีท่าเรือที่ผมยังไม่เคยไปดูผมอยากไปดูหน่อยว่า ข้างในท่าเรือเป็นยังไง นะครับ ก็มาแล้วนะเปิดโลกทัศน์เปิดโลกทัศน์เปิดมุมมองของตัวเองให้กว้างๆขึ้นตรงไหนไม่เคยเห็นก็ไปดูเนี่ยตรงไหนที่อยากจะเห็นก็ไปดู บางครั้งมันอยู่นะเขตเรื่องของไม่อยากเดินทางไกลก็ เอาเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับบวกกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูกันนะจะมีท่าเรืออยู่ข้างใน ใกล้ๆท่าเรืออ่าวพังงาอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาเนี่ย มีท่าเรืออีกท่าเรือหนึ่งที่สามารถไปเกาะตะปูได้เป็นท่าเรือเล็กของชาวบ้าน ชื่อว่าท่าเรือในงบนะผมหาเป็นที่อยู่เขาเขียนว่าท่าเรือในงบ ใช่ นะครับท่าเรือนำเที่ยวในงบ ในงอบเหรอหองอบองอบนะเกาะตะปูผมไปเที่ยวแล้วขับรถวนๆอะไรประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆแล้วกัน นะท่าเทียบเรือท่าด่านอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงานะฮะ อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาเนี่ย ผ่านตลอดนะครับผ่านตลอดไม่เคยเข้าไปอ่ะ
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4144
วันนี้จะขับเข้าไปวนๆดูหน่อย มีอะไรบ้างนะ ไปถ่ายอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาสักหน่อยละกัน มันควบคุมอุทยานจริงมันควบคุมอาณาเขตกว้างๆนะครับกว้างมาก เขาตะปูเขาพิงกัน แล้วก็นั่นคือเขตในทะเลใช่ไหมเขตในทะเลเยอะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4144
เขตของบนบกมีน้อย แต่ผมจะเข้าไปดูท่าเรือ นะครับบริเวณ ท่าเรือเล็กนะท่าเรือเล็กที่ดูได้เป็นท่าเรือเล็ก
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 4144 อีก
ท่าเรือ บ้านในงอบอะไรอย่าง นะครับ
1.5 กิโลเมตร
ให้เลี้ยวตรงนี้เหรอ
เลี้ยวขวา
อ๋อมันให้เลี้ยวทางนี้ครับ ปั๊บเลี้ยวเข้าไปมีท่าเรืออ๋อนี่ ท่าเรือชุมชนบ้านในงอบนะฮะ
ไปต่ออีก
ผมไม่ ได้ไปท่าเรือใหญ่นะครับผมไปท่าเรือชุมชนบ้านในงอบ
1.5 กิโลเมตร
นะผมไปท่าเรือชุมชนข้างในเนี่ย ผมอยากเข้าไปดูเส้นทางนะครับนั้น นะคือขี่เข้าไปขับเข้าไปผมไม่เที่ยวผมไปดูเส้นทาง หน่อยนะครับไปดูเส้นทางบ้านในงอบนะครับบ้านในงอบ นี่ทางไปท่าเรือบ้านในงอบแล้วมันก็จะไปออก กับออกถนนใหญ่ได้อีกด้านนึงเนี่ยท่าเทียบเรือบ้านในงอบ นะครับผมจะไปชมท่าเทียบเรือนี่เห็นไหม ท่าเรือพื้นบ้านนะท่าน ผมว่าสวยอะ ความรู้สึกของคนเที่ยวนะ ผมว่าสวยความรู้สึกของคนเที่ยวนะ <laughs> ความรู้สึกของคนมาเที่ยวสนุกครับผม ถึงแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่นะ เดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูหน่อยท่าเรือบ้านในงอบครับสวยดีท่าเรือพื้นบ้านเห็นไหม สามารถที่จะ เหมาเรือเช่าเหมาเรือเหมาลำออกไปเที่ยวได้ โอ้ท่าเรือเนี่ยท่าเรือพื้นบ้านนี่ยังมานอนฟินๆได้เลยนะ สายตกปลานะ ผมไม่รู้ขออนุญาตจะตกปลาไหมนะ เราไม่ได้คนพื้นที่ แต่ช่วงนี้แขกน้อยนี่เห็นไหมท่าเรือพื้นบ้านเห็นไหม เจ๋งอ่ะความรู้สึกในเนี่ยเป็นคลองน้ำเลยนะผมอยู่ตรงนี้ที่เห็นจุดตรงเนี้ย มีคลองน้ำเข้าไปแล้วก็มีทางเรือออกไปข้างนอก มุ่งหน้าไปเกาะตะปูได้ เขาพิงกังเกาะตะปูอะไรต่างๆดีจัง โอ้ มาแล้วหาที่เที่ยวไม่ผิดหวังนะท่านนะ คลื่นสัญญาณก็พอไหวอยู่นะครับไม่ได้ 4G นะ 3G ที่นี่ ยังพอที่จะส่งข้อความอะไรต่างๆได้เนี่ยฮะ ล่มลื่นนะท่าเรือพื้นบ้านเขา เห็นไหม และท้องฟ้า สีฟ้าฟ้า นี่คุยกันแบบ เราสายเที่ยวบ้านๆนะครับ แล้วก็ท่าเรือน่าจะเป็นท่าเรือตอนช่วงที่เขามีเรือนำเที่ยว สายที่ต้องการเรือนำเที่ยว ต้องมาติดต่อผมว่านะครับ เป็นของชุมชนของหมู่บ้านนี่แหละเพราะว่ามันมีเรือนำเที่ยวอยู่ใครที่มีเรือ สนใจก็ ติดต่อนะผมไม่ใช่สาย นำเที่ยวแนว บอกตามตรงก่อนไม่ใช่สายนำเที่ยวในแนวของการไปรีวิวสถานที่แล้วก็บอกสถานที่เที่ยวนั้นๆหรือเบอร์ติดต่อของคนนั้นๆในการติดต่อการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะ ผมแค่ไปเที่ยวตามภาษาแนวของตัวเองนะครับเจออะไรที่ชอบชอบผมก็จัด นะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่เราชอบในแนวยังไงแนวอย่างนี้เราก็จัดอย่างนี้ เห็นไหม ผมมองมันเป็น ไลฟ์สไตล์ของผมอะ เรือเล็ก ท่าเรือ สวยๆนะครับ เห็นไหม ไม่พังนะ <laughs> เรามองในไลฟ์สไตล์ของเรือเล็กท่าเรือสวยๆ โอ้นี่ลูกอะไรเอ่ย นะต้นไม้ การถ่ายภาพ ผมชอบถ่ายภาพอวดๆเพื่อนๆด้วยแล้วก็ มุมมองอะ มุมมองการถ่ายภาพอะไรต่างๆ เจ๋งออกอะนะ เห็นไหม สวยงามอะท่าน ผมไม่รู้ว่าหลายคนมองยังไงแต่ผมชอบ วิถี slow life เห็นไหมนั่นยังเป็นแพที่ว่าผมว่าออกไป นั่งแพแล้วไปตกปลา หรือยังไง <laughs> สวยนะครับเนี่ยท่าเรือพื้นบ้าน แจ่มดีเลย วิถีชีวิตเขาที่อยู่ที่นี่ผมว่าโอ้โหนี่เครื่องเรือนะ น่าจะวิ่งใช้ได้อยู่นะครับเห็นไหม นี่ลำนี้ สไตล์นี้ผมว่าค่อนข้างจะเร็วนะครับเนี่ยเขาเดินทางไปแบบไปนู่นไปนี่ ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วมันไม่ slow life ก็ไม่ได้ชีวิตเรามันแนวของวิถีชีวิตอย่างนี้แล้วแล้วก็ slow life แบบอย่างนี้แล้วนะ แล้วก็ที่ผมเที่ยวก็จะไม่ได้ไป ติดต่ออะไรกับอะไรเยอะแยะก็จะไปแบบตามวิถี slow life เห็นไหมตรงนี้มีเรือนำเที่ยวด้วย นะใครมาแถวนี้เรื่องของการนำเที่ยวผมว่าติดต่อได้แหละ นะเจอท่าเรือเข้าไปติดต่อไปคุยได้ก็รู้เรื่องแล้ว โอ้โห ไม่รู้ฝั่งนี้ในอ่าวหรือฝั่งโน้นทางออกมันน่าจะเป็นฝั่งโน้นทางออกนะฝั่งนี้เข้าอ่าวไป นี่น่าจะเป็นน้ำช่วงน้ำขึ้นอยู่ ฟินมากเลย ดีนะครับตรงท่าเรือเนี่ยเขาปลูก ต้นหูกวางเยอะด้วย ล้มฮะเนี่ยนะ แนวเรือล้มดีจริงๆเลย สวยอ่ะ กว้างๆเตียนๆ นะครับสวยงามตามท้องเรื่องกันเลย ร้านขายของชำก็มีกาแฟมีโน่นนี่นั่น นะฟินดี นะ ถามว่าที่อย่างเงี้ยผมมานอนได้ไหมผมชอบเลยนะ อากาศดีๆมาขอจอดนอนตาม พื้นที่ นะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะนักท่องเที่ยวเยอะผมว่าน่าจะคึกคักอยู่พอสมควรนะขอลองไปชม โอ้ยท่านปลา วิ่งกันจุ๊บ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 เลย เห็นไหม ฟินออก ผมก็พยายามสรรหานะสิ่งต่างๆมาให้ดูเรื่อยๆตามที่ผมหาได้แหละนะ เพราะว่าของผมมันคือมันเป็นไลฟ์สไตล์ของผมไปเรื่อยๆมันไม่ได้มีอะไรเจาะจงว่ามันต้อง อย่างนั้นอย่างนั้น ใช่ไหม มันเป็น <laughs> วิถีชีวิต นะการท่องเที่ยวตามฝันผมก็หาของผมไปเรื่อยๆเนี่ยแบบผมเนี่ยผมยังนึกเนี่ยปักหมุดเลยนะเนี่ยหนึ่งแห่ง บรรยากาศดีๆนะครับมาขอจอด ใต้ต้นไม้ ตรงโน้นก็ได้ ตรงบนพื้นนี่ก็ได้ผมว่าบนพื้นนี่ก็เตียนๆนะครับถ้าที่ไม่เกะกะเขานะ ตรงไหนอะ แล้วก็ ทำอาหารกินนอนสักคืนรุ่งเช้าเดินการเที่ยวมันไม่ได้มีจุดเหตุผลว่าโอ้ยอะไรนะตัวอะไร ฮะ ตัวอะไรครับ โอ้ยมันกระโดดดึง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 ยังลอยอยู่เลย หนูเหรอฮะ หนูครับว่ายน้ำเก่งมาก โอ้ยน้ำแรงนะฮะเนี่ย น้ำขึ้นใช่ไหม สุดติ่งเลยสุดติ่งเลย สุดติ่งกระดิ่งหมุนเลย ไม่ใช่กระดิ่งแมวอะ ผมชอบนะยิ่งช่วงนี้เงียบๆด้วย ดีจัง โหนี่ศาลาพักของ อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวพักหรือคนก็ไปพักเนี่ย ฟินนะเนี่ยศาลาเดิมๆเป็นไม้ ว้าว ดีใจที่ได้มานะศาลา นี่มีการเช่าเหมาลำอะไรต่างๆอ๋อเนี่ยแหละ 2,000 2,500 3,000 ไปเที่ยวเกาะตะปู มีงบประมาณนะครับเที่ยวได้ยิ่งเป็นท่าเรือ เรียกไงในแนวอย่างนี้กับผมว่าชื่อว่าฟิน โอ้มีแพเก่ากับแพใหม่ ไปดูหมด ชอบเลย นะวิถีชีวิตของทุกอย่าง ตอนนี้ประมาณสัก11 โมงเกือบเที่ยง ลมดีครับบรรยากาศดี ไม่ผิดหวังนะครับมาท่าเรือนี่เดี๋ยวก็วนออกไปอีกด้านหนึ่งเราจะได้เห็นวิถีชีวิตที่ ไม่ใช่วิถีนะผมว่าเรียกอะไรผมไม่เคย เราอยู่ทะเลมาก็จริงแต่เราไม่ได้ นะโอ้ระวังหน่อยเดินมายากกระเป๋า <laughs> ชอบอ่ะ เนี่ยมือถืออะไรต่างๆเนี่ย ต้องระวัง ผมไม่มีความรู้เลยในที่หาอุ้ยนี่ที่ดักปูไหมเนี่ย ใช่ปะ ดักปูดักปลาดักปูดักกุ้ง ดีอ่ะ โอ้ นี่แพไม้นะ เจ๋งมากเลย นี่สายตกปลากลางคืนนะท่าน กลางคืนนะ มีแพนี่มา นั่งวางเบ็ดธรรมดาผมว่าก็ฟินแล้วนะครับ ว่านี่สายเล่นน้ำครับผม นี่น้องๆก็มาเล่นน้ำกัน <laughs> ดูวิถีชีวิตเขาฟินเลยอะ เห็นแล้วอิจฉาเลยอะ <laughs> เห็นไหม เราเห็นเรายังอิจฉาเลย โอ้โหเขาโดดกันต๋มต่ำต๋มต่ำเลยอะ สวยอ่ะ แดดร้อนน่ะ นี่น้องเขาเล่นน้ำกัน ว้าย มีความสุขจัง ขนาดร้อนๆนะเห็นไหมผมขอชื่นชมธรรมชาติตรงนี้ผมก็มีความสุขแล้วนะโอ้โหคลิปนี้ นะบางทีเนี่ยหาจุดที่ไม่เคยไปแล้วก็ผมมานะครับเนี่ยท่าเรือ บ้านในงอบ มีความสุขกับวิถีเลยอ่ะ สวยอะเห็นไหมว่า นะ หญ้านี่มันทนกับน้ำกร่อยขนาดนี้เลยนะ นี่ทางนี้ออกไปข้างนอกอะ ทางนี้คือทางออก ฝั่งโน้นคือเข้าไปในอ่าว นี่เขามาทำ ท่าเทียบเรือลอยน้ำ บ้านในงอบนะครับตำบลตากแดดอำเภอ เมืองนะอำเภอเมืองเมืองพังงา สวยก็สวย ผมว่าเป็นสถานที่นะเป็นท่าเรือของพื้นบ้านที่สวยๆเลยล่ะ น้องๆก็เล่นน้ำกันสนุกอะ เห็นไหมวิถีพื้นบ้าน เอากันจริงนะวิถีพื้นบ้านเนี่ยเวลา เรียกไงฮะ คนพื้นถิ่นน่ะเขาอยู่มีความสุขนะ ไม่วุ่นวายเลยมากเราไปวุ่นวายกันในเมือง เฮ้ยทุ่นนี้ ยุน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 ดีจัง เนี่ยไว้เขาไว้เรือเทียบท่า โอ้ วันนี้เที่ยงเที่ยงร้อนๆกันเลยนะเนี่ย เที่ยงวันทันเหตุการณ์ <laughs> เขาเล่นน้ำกันสบายจัง ผมว่าช่วงเย็นๆแนะนำนะครับท่าเรือบ้านในงอบนะผมว่าช่วงเย็นสายไม่รู้สินะครับผมไม่ได้สายเกี่ยวกับการตกปลาอะไรต่างๆผมว่าช่วงที่ไม่มีคนน่ะ คนน้อยอ่ะ มันเป็นอะไรที่ สวยงามนะ จริงๆเห็นไหมฮะวิถีชีวิต สวยแล้วแหละ แล้วก็เป็นอะไรที่ work อ่ะ เนี่ยแค่มานั่ง ขี่รถมาชมบรรยากาศช่วงเย็นสายที่ ไม่รู้สินะบอกยากเนี่ยมานั่งชิลแบบเนี้ยปล่อยอารมณ์ ฟิน ใน ความรู้สึก เนอะ ผมการท่องเที่ยวครั้งแรกเนี่ยการมาถึงก็จะเห็นแล้วก็เวลามีอะไรครั้งต่อไปเฮ้ยเรามานั่งตรงนี้กันสักหน่อยไหมอะไรประมาณนี้ มันเป็นอะไรที่ โอ้โห นะครับมีความสุขอะผมว่าฟินนะครับช่วงเย็นๆช่วงเช้าๆ สวยอะ นะท่าเรือบ้าน ในงอบนะครับตำบล ตากแดดอำเภอเมืองเข้ามาท่าเรืออ่าวพังงาเลยแหละผมว่าเป็นอะไรที่ฟินมากเลย สวยครับ ช่วงเย็นผมว่าช่วงเย็นนะช่วงเย็นๆตอนนี้เที่ยงเนี่ยผมช่วงเย็นน่าจะฟินกว่า เปิด YouTube เดี๋ยวลองดูว่าเปิดขึ้นได้ไหม เดี๋ยวลองเปิด YouTube ดู สัญญาณมัน 3G มันก็จะหมุนหมุนหน่อยอาจจะอยู่แต่ละเครือข่ายมั้งฮะ ของผมใช้ DTAC นะ พอดูได้ครับพอดูได้นี่ติดครับ หมุนหมุนนิดนึงแต่ก็ติดเป็น 3G ที่หมุนนะครับใช้ได้อยู่ ดูได้ดูได้ คือไม่ถึงกับว่าไม่ติดเลยนะครับสามารถดูได้ 3G ดูได้ครับ ขึ้นสัญญาณ
ระหว่างไอ้600กว่าล้าน
โอเค
เนี่ยเอามาติดโซลาร์เซลล์ทุกหลังคาเรือนกับเอาไปตั้ง
นะครับดูได้ 3G ดูได้หมุนหน่อยแต่ก็สามารถดู YouTube ได้ถือว่าผ่านนะ อย่างน้อยๆคือ มาที่นี่คุณสามารถเล่นโซเชียลได้นะส่งสัญญาณอะไรต่างๆดีครับดี มีโอกาสผมจะปักหมุดมานอนสักคืนนะผมว่าบรรยากาศดีเลย ฝนตกครับเห็นไหม มาปักหมุดนอนสักคืน ท่าเรือบ้านในงอบนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลย นี่ฮะท่าเรือกลงมา เข้ามาสุดทาง จะมี ฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งนี้นะเป็นลานกว้างๆ แล้วก็เนี่ยนี่ครับ เจอเส้นทางนะครับก็คือเมื่อกี้ผมมาจากอีกเส้นทางนะขาเข้า วิ่งเข้ามาในท่าเรือพอขาออก ผมไม่ได้ออกกลับไปเส้นทางเดิมนะ คือถนนเส้นทางเนี่ยมันจะเป็นจากถนนเส้นใหญ่เส้นหลัก มันจะเป็นรูปตัวยูอ่ะ คือเข้ามาอีกด้านหนึ่งมันสามารถไปออกอีกด้านหนึ่ง ได้ นะแต่มันเป็นถนนเล็กๆถนนหมู่บ้านอ่ะ ผมชอบอ่ะ ถ้าใครที่ติดตามคลิปผมก็จะเจอผมสไตล์อย่างนี้แหละผมชอบไปหาเส้นทางโอ้ยยังเจอเห็นไหมฮะบางทีเห็นภาพภูเขาด้านหน้าป่ะ ทางโค้งเลี้ยวป้าบ ฟินมากเลย เป็นอะไรที่ชอบอ่ะ <laughs> บ้าไปแล้วนะ สนุกไป อ๋อเจอแล้วครับเห็นไหมมันเป็นถนนที่อยู่ข้างใน นี่เจอถนนที่เป็นลาดยางแล้วล่ะ ถึงจะกระดองกระดอนกันเลยทีเดียว เนี่ยบางทีเข้าที่อย่างเงี้ยน้ำที่ผมบอกว่าไม่เจาะรูให้น้ำออกไม่ได้ในถังน้ำมันกระดอนนะนั่นน้ำหกหมด แต่ถ้าใส่ไว้ในนั้นคือหกก็ล้นออกมาทางสาย จบไปออกทางนู้นไป นี่ถึงถนนลาดยางแล้ว